เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบกันกับ My Time at Portia นะครับ อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม วิทำไมวันนี้น้องตื่นช้าจังเลย วิ ทำข้าวหลามไว้แล้วด้วย น้องบอกรู้สึกเหนื่อยจังไม่รู้ทำไม ก็เพราะว่าท้องยังไงล่ะจ๊ะ ไม่รู้อีกเหรอฮะ แหมวันนั้นยังบอกเราอยู่เลย เอ้า โอ้โห ลูกหาย ลูกยังไว เอานมไปอุ้ยโอ้ยเกือบอีกแล้ว ขยันฟันลูก ขยันฟันหัวลูกจริงลูกผมก็หลบเก่งไง หลบมาสองคลิปแล้วเนี่ย เออ ดูผมบอกไม่ไล่แหลกหรอก บอกเลยไม่ไล่แหลกหรอกป๊าป๊า นะ ที่จะฟันหนูละเออ ไม่ไล่แหลก โอเค จุบเม่งก่อน เออ ก่อนออกไปทำงาน รีบโตนะ เดี๋ยวน้องมาแล้วนะ รู้เปล่า หรือ ในท้องคุณแม่มีอีกหนึ่งคนนะ อุ๊ย ดาบทิ่มหัว <laughs> ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามารอดูฮิกกิน อุ้ยฝนตก โอ้ ไม่มีร่ม ตั้งแต่ ตั้งแต่เล่นมาไม่ได้ซื้อร่มมาใส่เลย โอ้โห ร่มก็มีให้ซื้อ เองก็ไม่ซื้อปะโถ เดี๋ยวมาดูฮิกกินส่งจดหมายมาหรือยังครับ โอเคนี้ให้ไปแล้วอาหาร นี่ก็ให้ไปแล้ว น่าจะยังไม่หมด ไหนดูเซ speed เฮ้ย อีกหน้าบูดอยู่ครับไม่เป็นไร นะฮะ หน้าบูดจากครั้งก่อน ตกใจหมดเลย เฮ้ย จดหมายมาแล้ว จดหมายใครไม่รู้ อ่า จดหมายจากฮิกกินครับทุกคน ไปบอก builder คนอื่นแล้วนะ เกี่ยวกับแผนการที่จะสร้างเรือนะครับเอาบูปินมาให้เราด้วยนะครับสำหรับการสร้างเรือ พยายามทำให้เร็วนะ แต่ว่าก็อย่าลืม เอ่อ อย่าลืมคุณภาพด้วย โอ้โห ไม่ต้องห่วงหรอกฮิกกิน เรามันสุดยอด builder อยู่แล้วนะ ทั้งรวดเร็วและได้คุณภาพ อันนี้ล่ะ โอ้โห ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มีหรือเปล่าไม่รู้ อ่า อันนี้ใช้สามอันได้อยู่ครับ โอเค โอ้จานสี่ร้อยอัน เคยทำไว้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ในนี้มีอยู่สี่สิบสองเองนะครับ แล้วในนี้ล่ะ เคยปงเคยปั่นบ้างหรือเปล่า เฮ้ยมีอยู่ สวยครับ ต้องการร้อยอันสินะ อ่ะ อันนี้เก็บไป แล้วก็รู้สึกว่าต้องการอะไรอีกนะ สแตนเลสอลูมิเนียมสี่สิบ iron wooden plank นี่สแตนเลสอยู่นี่ครับ เขาต้องการสี่สิบอันนะครับ นั้นก็ออกมาสี่สิบนี้เก็บไป แล้วก็ต้องการ iron wooden plank ด้วย มีหรือเปล่าเนี่ย อ่า อันนี้มีครับ สี่สิบอันหรือเปล่า โอเคครับเหลือแค่ผ้าสีฟ้านี้ น่าจะไม่พอนะนี้อันที่ไม่ได้ทำเผื่อไว้มากที่สุด โอ้มียี่สิบ ตายเถิด ในนี้ล่ะมีหรือเปล่าโอ้โหไม่มีเลยครับ ขาดอีกเจ็ดสิบอันโอเคสั่งทำแป๊บหนึ่งทำพอ <laughs> ทำพอหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันใช้เยอะจังเลยอันนี้ต้องการอีกเจ็ดสิบนะครับเพราะฉะนั้น สั่งทำไปสิบก็ เจ็ดชุดก็สั่งไปสั่งไปเหลือเลยเก้าชุดแล้วกัน นะไม่รู้ว่าของพอหรือเปล่า น่าจะพอนะใช้นี้สิบอันใช่ไหมอุ้ยพอเปล่าวะ ไม่รู้ ผมว่าอันนี้ไม่พอแน่เลยไอ fiber cloth เนี่ยถ้างั้นก็จะสั่งทำ ไว้แล้วกันนะชุดละสิบ ทำอีกร้อยอัน จัดไปแล้วเวลาเดินไปเดินเที่ยวเล่นก่อน เออสั่งอะไรกล่องทำยากๆเนี่ยไม่ได้ทำเผื่อไว้ ซื้อนี่ด้วยเผื่อ อุ้ย กดเกียดกดถูกกดถูกกดโอ้จริงๆมาซื้อนี้มาซื้อที่นี่ก็ได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอันนี้ไว้มีอย่างเยอะเก้าสิบเก้าอันร้านร่มมันร้านนี้เออคุณลุงเขาก็เคย ให้เราไปทำร่มนี่คืออะไรอ่ะเรายังไม่ได้เรียนอีกลองซื้อมาเรียนแล้วกันนะ ร่มโอ้โหมีหลากหลาย ลวดลายอันนี้ดีกว่าทำไมอันนี้ไม่สวยเลยแต่แพงโคตรอ๋อนี่บวก defense สิบ มันก็บวก defense สิบหมดทุกอันนี่หว่าบอกว่า อันนี้มันเป็นร่มที่ดีมากๆนะครับแต่มันไม่เท่ มันไม่เท่เราเอานี้ดีกว่า เออ ลองใส่ดูครับนี้ด้วยเรียนไป เรียนรู้นั่นแหละ นี่ก็ใส่เฮ้ยใส่แทนแล้ววะตะกี้ใส่แทนแหวนเหรอเฮ้ยไม่ได้เราจะถอดแหวนไม่ได้ อ้าว เราถอดสร้อยนี้ออกสร้อยนี้เราใส่บวกโจมตีเฉยๆครับ มันไม่มีความหมายกับเราสองอันนี้จะถอดไม่ได้นะครับอันนี้น้องขิง ทำให้เราส่วนนี้ก็แหวนแต่งงานของเรามันไม่ได้นะเออถอดได้อย่างไรอ้อ โคตรเท่เอาว่ะนักกางร่มในตำนาน ในที่สุดก็มีร่มกับเขาสักที นะ เล่นตากฝนมา ปีกว่าเล่นมาปีกว่าตากฝนมาไม่เคยกางร่ม เฮ้ย ร่มนายกับร่มเราเหมือนกันเลยอ่ะฮัลโหลโทบี้ เราเป็นแก๊งเดียวกันนะไปดีกว่าครับดูสิโอ้พวกนี้ใช้ร่มอะไรก็ไม่รู้ไม่สวยเลย ร่มเราสวยก็เยอะ เฮ้ย ไปดูซิสั่งไว้อุ้ย วันนี้มันวันอะไรวะมี quest หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยวันอาทิตย์ไม่มี quest ครับทุกคน มีแต่ให้ซ่อมอะไรไม่รู้ขี้เกียจซ่อม <laughs> เริ่มขี้เกียจเริ่มขี้เกียจแล้วนะครับ ดูซิ โอ้โหมันทำไม่ได้ครับทำไม่ครบอันนี้คือของ quest นะครับที่เราสั่งไว้ ไอ้ผ้าผมทำไม่ทำไม่ทันหรอวะทำไม่หมดอ่ะ เต็มโอ้โหร้อยเก้าเลย อีกสี่สิบกว่านาทีเหรอ ลองไปเที่ยวเล่นดูก่อนครับกลับมาอาจจะเสร็จฮัลโหล อืม อากาศอย่างนี้ เราไปตกปลาเล่นดีกว่าครับ ซื้อ อันนั้นให้กินด้วย เครื่องดูดฝุ่น นะเดี๋ยวบ้านเขาไม่สะอาดแต่เขาจะ กลายเป็นคนไม่ดีนี่เขาเป็นคนดีได้เพราะว่าบ้านเขาสะอาดนะครับทุกคน เออ พอบ้านสะอาดเนี่ย จิตใจเราก็สะอาดครับสะอาดตามบ้าน นะครับเพราะว่ามองไปแล้วโอ้บ้านสะอาดจังอารมณ์ดี นะครับก็เลยจิตใจดีไปด้วย นั้นนั้นต้องเอาเครื่องดูดฝุ่นไป เฮ้ย นี่มันคือตาช่างไม่เสียเหรอมาวาง ตากฝนอย่างนี้ โอ้โห ท่ามกลางพายุฝนพวกนายก็ยังทำงานอย่างนั้นเหรอเนี่ย พวกนายมันขยันจริงเลย ยอดทุกคนต่างก็มีร่ม ไปดีกว่า อ่านี่ไง เราจะมาตกปลานี่นา ตกปลาสักหน่อย เฮ้ยไม่เอาตัวนี้โอ้โห มือไวไปหน่อยครับไม่เป็นไรตกตกมาแล้วเดี๋ยวไปพิงกี้กินปลาแซลมอนเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ตกแล้วงอนตกได้แต่ปลาแซลมอนอย่างเซ็งผมไม่อยากกินแซลมอน อ่า น่าจะเสร็จแล้วนะ ไหนดูหน่อยเซ เฮ้ยขิงมันเดินตากฝนได้ไงครับ ร่มน้องขิงที่แบบสีชมพูอยู่คนเดียวเลย อยากถามว่าเจอไป ได้จากไหน
I never thought I'd live to experience.
มา ขิงได้ร่มนี้มาจากไหนงั้นเหรอ เฮ้ยรู้สึกว่าร่มนี้มันทำได้นะ แต่ตอนเราใส่มันไม่กางให้อะเด็ เนี่ยร่มสีชมพูเนี่ยเวลาเราใส่มันไม่กางให้ครับมันไหนดูซิ นิวใหม่คืออันไหนนี่ เอ้าอันนี้เราก็ทำได้ตั้งนานแล้วไงอ๋อแต่ว่าเราไม่เคยมาคราฟตรงนี้กันเหรอลืมไปแล้วครับความจำไม่ดีผมไปซื้อของเล่นให้ลูกก่อน ครับต้องซื้อตุนไว้เยอะ เดี๋ยวมีลูกเพิ่มแล้วด้วย สวัสดีดิจังโก้สอนทำกับข้าวหน่อยครับรอบที่เขาสอนผมทำ fruit salad เฮ้ย bubble fish ทำอะไรได้ใหม่มั่ง bubble fish soup โอ้โห ของเก่าของเก่าเล่าใหม่ไม่แหลมเลย อ่าซื้อให้หมด ป้ามันรวยอยู่แล้วซื้อของเล่นให้ทุกวัน วันละพันหก อะทำไมนายตากฝนนายไม่พังเหรอเนื้อสนิมไม่ขึ้นเลยโอ้เป็นหุ่นยนต์รุ่นกันน้ำครับฟ้าไม่ผ่าแล้วนาย อุ้ยดูดิฟ้าแลบด้วยนาย เดี๋ยวฟ้าผ่านะ โอ้ตัวเองเป็นโลหะทั้งตัวเดินเล่นท่ามกลางสายฝนฝนฟ้าคะนองอย่างนี้ได้ยังไร วินี่มันโต๊ะอะไรเนี่ย Sandbox Table ว่ะวิอันนี้เราก็ยังไม่ได้เรียน ซื้อมาเลยวิเตียงใหม่ล่ะ น่าจะสวยนะเนี่ยเออจะว่าไปผมไปซื้อ ผมไปซื้อตู้เสื้อผ้าเพิ่มดีกว่าผมอยากได้นี่เรียนก่อนคืออะไรไม่รู้ ผมมีเสื้อผ้าอยู่กับตัวหลายชุดเลยครับมันเกะกะรกช่องขอซื้อเสื้อเอ้ยซื้อตู้เสื้อผ้าหน่อยกัดนี่ หนึ่งอันอันนี้อย่างแพงจะซื้อไปตั้งแล้วไม่สวยเลยครับอันนี้ลายท้องฟ้าอันนี้อะไรเนี่ยไปดีกว่าไม่มีอะไรสวยๆแล้ว ถอยไป ตู้เสื้อผ้าโคตรแพงเลย แปดพัน เฮ้ยครบยังวะ ดีนะที่เรารวย กดผิดอีกโอ้ทำไมมันทำช้าจังเลย สงสัยเครื่องเต็ม เอาตู้เสื้อผ้ามาตั้งก่อน โอ้โหไม่มีที่จะตั้งแล้วว่ะทุกคน เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยตู้เสื้อผ้าอ่าเดี๋ยวผมตั้งไว้ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งผมขยับอันนี้มาไว้ฝั่งนี้แล้วกันกดทีอ๋ออย่างนี้ลืมอ่าขยับเตียงมาหน่อยนึงครับหันทางนี้ มันก็เท่าเดิมนี่ว่ะเฮ้ยแต่มันน่าจะวางอันนี้ได้อยู่ลองขยับเข้ามาทางนี้สิ เอ้ยก็ได้อยู่นะ กล่องเพลงย้ายไปข้างตู้เสื้อผ้า เออ ดูดีขึ้นนี่ก็ขยับมาหน่อยนึงครับเสื้อผ้าทั้งหลาย อ่าเดี๋ยวเราไว้งี้นะครับ อ่า ยอด perfect เอ่อพัดลมพัดลมไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวยุงกัดเออเป่าให้น้องจิง นี่กล่องเพลงไว้เปิดให้ลูกฟังเอาไว้กล่อมลูกครับแบ่งเสื้อผ้าให้มัน balance กันหน่อยนะครับเฮ้ยแล้วใครเขาเรียงชุดอะไรแบบนี้เนี่ย โอ้โห อ่ะ นี้ฝั่งนี้สามตัว ฝั่งนี้สี่อ่าโอเคงี้น่าจะถูกแล้วนะครับอ่า ชุดใครชุดมันโอเคเป็นระเบียบอย่างสวยงามไปดีกว่า น่าจะเสร็จแล้วสามโมงแล้วครับ เดี๋ยวฮิกกินมันจะบ่นว่านายทำช้าจังเลย นะผมว่า ผมว่าฮิกกินมันต้องเตรียมเสร็จแล้วแน่นอนเลยครับ เตรียมไว้ก่อนแล้วเขาไปบอกเราแล้วก็บอกว่านี่ฉันทำเสร็จก่อนนายอีกนะตัวเลยเฮ้ย ทำไมมันทำไม่เสร็จสักทีวะ งงเอ้าของไม่พอ โอ้โหขาดอันนี้ ถามจริงอย่างที่ผมคิดเลยครับมันน่าจะขาดผ้านะขาดไฟเบอร์ ขาดอันนี้ครับเนี่ยอันนี้มันอันนี้มันหมดตีเองน่าจะนานให้ซีวิคอปมาส่งพรุ่งนี้แล้วกัน รอไปก่อนนะฮิกกิน ของนายมันทำยากเหลือเกิน เออ โอ้ไม่บอกไม่กล่าวเลยว่าต้องใช้อันนี้ตั้งเก้าสิบอัน ซีวิลคอป หาอันนี้ให้หน่อย โอ้สองวันด้วย จัดไปสามโพสต์ น่าจะมีขายบ้างนะไอ้ผ้าเนี่ย เออไม่มีเลย เอ๊ะตีตัวไหนได้บ้างนะ รู้สึกว่าอืม ตีรามะแล้วกันครับ เอามา โอ้ drop มาห้าอัน รอบดงนี้น้องขิงผมนี่ก็เดินตากฝนเก่งจริงเว้ย กำลังท้องกำลังไส้ไปเดินตากฝน เออคุณแม่ลูกอ่อนได้มาแล้วสิบอัน เดี๋ยวผมไล่ล้างบางอัปปาก้าก่อนครับ มาเจ้าบอสนี่ไงตีสองทีตายเลย ได้มาสามสิบอันแล้ว นี่แน่สามสิบแปดอันใส่ก่อน ดูซิได้มีอีกสองโอ้โหอะไรวะเนี่ยรีบเกิดขึ้นมาสิพวกแกเกิดช้าจังเลยลามะบอกเอ้ยขยายพันธุ์ไม่ทันแล้ว โดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผมเกิดช้ายิงไม่ทันใจวัยรุ่นเลย ผมไม่มี skill ไอ้นี้แน่เลยว่ะ ที่ตีมอนแล้วได้ของเพิ่มนี่ไง นี่มีจริงด้วยครับ ก็เลยได้น้อยมันไม่ค่อยได้ใช้ไง ใส่ไปอีกสิบหก โอเค ไหน วินี่มาอีกเก้าเดี๋ยวดูซิเครื่องทำงานเป็นยังไงบ้างมันไม่พอของไม่พอทำโอ้โหฝั่งนี้คือไม่เกิดแล้วครับ ฝั่งนี้คือแบบว่าเกิดไม่ทัน อย่างน้อย นี่ผมก็หาไวอยู่เหมือนกันนะ น่าจะเกือบร้อยอันแล้วนะครับ เกือบเกือบร้อยแล้วแหละ นะใส่สามสี่รอบวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตรงนี้เลยครับ น่าจะไม่ต้องรอ Civil Corp แล้ว แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวของ Civil Corp มาก็ได้ทำเผื่อไว้นะครับในอนาคตไม่รู้จะได้ใช้อีกหรือเปล่า เออใครมันจะไปคิดใครมันจะไปรู้ว่าต้องใช้ แล้วใช้คือใช้อย่างเยอะ เก้าสิบอันโอ้โหอย่างว่าครับมันเป็น big project อภิมหา โคตรเรือ นะครับ Friendship มันก็เลยต้องทำยากนิดหนึ่ง แต่ผมคิดว่ามันจะมีส่วนประกอบอะไรที่แบบว่าต้องมาประกอบกับแท่นอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนหัวเรือท้ายเรืออะไรเงี้ย ที่ไหนได้ไม่มีเอาเครื่องหาวัตถุดิบมาให้ฮิกกิ้นอย่างเดียวเท่านั้นโอ้โห แล้วทำอันหนึ่งใช้เยอะซะด้วยนะครับใช้สิบอันเนี่ย ถ้าเกิดเอามาทำตรงๆ ไม่ไม่เอาไปทำเป็นอันนี้ก่อนโอ้โหนี่ไงคือมันใช้อันนี้ทั้งสิบอันเลยนะครับนั้นหามาคือแบบทำได้นิดเดียว น่าจะ น่าจะไม่เสร็จเพราะงั้นเดี๋ยวผมขอหวดอัลปาก้าไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเราไปเจอกันตอน ตอนทำเสร็จน่าจะพรุ่งนี้นี่น่าจะวิ่งไปวิ่งมาทั้งวัน คนอะไรนอนกลางร่มพูดที่อุ้ยลูกหายน้องขิง ลูกเราหาย มี quest อีกแล้วเหรอ
Weather is perfect for me today.
โอ้โหพาไปเดินเล่น อีกแล้ว
Want to go take a stroll by Yay!
อ่าไปไปไปโอ้เดทด้วยอ่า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  สุดยอดจริงๆคนท้องอย่างนี้แหละครับความต้องการเยอะ นะ ข้อเรียกร้องเยอะเอาลูกผมบั๊กอีกแล้วโอ้ โล ลูกผมนั่งเหม่ออีกแล้วทุกคน ลูกผมบั๊กครับนั่งเหม่อมองประตูตายเจอเนื่องจากเมื่อคืนตีสามไม่ยอมเข้านอน ดูดิบั๊กค้างอยู่ตรงนี้ เอ้า เฮ้ย <laughs> ทุกคน เฮ้ยลูกผมโชว์พิหาร <laughs> ฮัลโหล โอ้โหอยู่ดีก็ลอยตัวได้ ลูกผมต้องเป็นเทพแน่เลยว่ะ เด็กเทพอันนี้เขาเรียกว่าเด็กเทพของจริงคืนเมื่อคืนผมเข้าบ้านมาตีสองกว่าลูกผมยังไม่ยอมนอนเลยครับนอนดึก นะ พออุ้มไปนอนปุ๊บทีนี้บั๊กเลย อ่าโชว์พี่หารลอยตัวไปหนึ่งที เออหัดมาอยู่รวมกันใกล้ๆอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่แจ่มมากเฮ้ยจดหมาย Civil Corp หรือเปล่าอ่า Civil Corp มาส่งแล้วอุ้ยทำงานเร็วใช้ได้ ส่งสี่ร้อยโอเคอยู่ครับใส่เครื่องเลยอย่างนี้ จัดไปรัวๆใจถึงพึ่งได้ เราล่าทั้งวัน ได้ไม่ถึงสี่ร้อยเลยเดี๋ยวค่อยไปสั่งเพิ่ม พาน้องขิงไปเที่ยวก่อนครับ
The shells here are so pretty.
อ่า เก็บเปลือกหอยให้หน่อยเดี๋ยวจะเอาไปทำสร้อย ครบยังวะ อ่าครบแล้ว
Thanks.
easy
Give me a couple of days.
จัดไป เป็นไงเป็นแฟนพี่พี่ดูแลอย่างดีถึง quest จะซ้ำพี่ก็ยังพามาทำ คืออันนึงมันใช้อย่างเยอะ เนี่ยทำอันนึงใช้นี้สิบอันเลยนะครับโอ้โหตีไปใช้วันฟูยี่สิบอันเนี่ย ใช้อันเนี้ยยี่สิบอัน ยี่สิบอันเราสั่งมาสองร้อย ได้มาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยก็เท่ากับว่าทำได้แค่ยี่สิบอันเองนะครับทำได้ยี่สิบอันก็ยังขาดอีก ใช้เยอะจริง เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนน้องกิ่งจะได้จบ quest ได้เลิกตามเราสักทีแล้วก็มาซื้อตรงนี้อีกนี่ขนาดผมซื้อตุนไว้ตลอดเลยเนี่ยผมแวะมาผมก็ซื้อตลอดเลยแม้ช่วงหลังๆจะไม่ค่อยได้ซื้อแต่ก็ถือว่าซื้อบ่อยอยู่นะครับ ยังไม่พอทำโธ่มาได้เวลาล่า ladybug ต่อ ladybug ก็โห drop ยากยากฟันห้าตัวได้มาอันหนึ่งเนี่ย เฮ้ยไม่ได้เลยเหรอโอ้โห เกลือจัดจัด เกลือเกินรู้ว่าต้องการก็เกลือเกิน แต่ว่าตีลามะไวสุดแล้วครับเพราะว่าวอนฟูสองอันมันเป็นทำไฟเบอร์ได้อันหนึ่งนะครับ ตี ladybug ห้าตัว ได้ไฟเบอร์ประมาณอันเดียว นะเฉลี่ยที่ตีมา แต่ว่าตีลามะห้าตัวได้วอนฟูประมาณห้าหกอันครับแล้วแต่ดวง เออห้าหกอันก็เอาไปทำเป็นไฟเบอร์ก็ได้หลายอันอยู่นะครับ สองอันเป็นอันหนึ่ง ต้องไล่ตีลามะเหมือนเดิม จะตายเถอะเดี๋ยวเอาวอนฟูขึ้นมาจะได้รู้ว่ามีเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้มีไฟเบอร์เจ็ด นะโอ้โหเนี่ยเพิ่งมีแค่สิบเองเกิดกันเร็วๆหน่อยไม่ได้หรือไงพวกนาย คลิปนี้เป็น อี พี แห่งการไล่ตีลามะนะครับไม่มีอะไรเลยทั้งคลิป <laughs> ไล่ตีลามะทั้งวัน เออ เพื่อมิตรภาพของทุกคนในเมืองเราต้องทำให้ได้ นะ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าการจะสร้างเรือนั้นมันไม่ได้ทำกันง่ายๆแต่มันต้องใช้ ความพยายามมากมายขนาดไหน เรือลำหนึ่งนี่เรียกได้ว่า ลามะแทบจะหมดโลกนะครับดูดิไม่มี <laughs> สูญพันธุ์หมดแล้วครับลามะเกิดไม่ทัน อุ้ยแปดสิบอันแล้ว ใกล้แล้วครับทุกคน ใกล้ความจริงขึ้นมานิดนึง โย่เอาละครับโอ้โห นะครับขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบ กว่าจะเสร็จโอ้โหตีทั้งวัน นะครับในสุดผมก็หาของจนครบ ไหนฮิกกิน เอาของมาส่งให้แล้ว โอ้โห อ่าโอ้โห ฮิกกินมันบอกว่า นะใช้เวลานานเลยนะอือหือมันรู้ <laughs> ว่าแล้วว่ามันต้องบอกอย่างนี้นะครับ นานจริงๆสองวันเออของมันเยอะไม่นานได้ยังไงฮิกกินบอกอีกครับว่านายเนี่ยทำเสร็จเป็น คนที่สองนะ เพราะฉะนั้นฉันชนะฮ่าฮ่าโอ้โห จะบอกว่าตัวเองเสร็จก่อนคนแรกว่างั้นเถอะโอ้โหก็เองรู้ดีกว่าว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง นะเองก็เลยเตรียมตัวก่อนไงโธ่มีการขิงกันด้วยนายทำเสร็จเป็นคนที่สองฉะนั้นฉันชนะโอเคชนะไปเลยเพื่อนเอ่อจะแจ้งให้ทุกคนทราบเมื่อประกอบเสร็จแล้วพร้อมออกทะเลโดยจะแจ้งทางเมลนะครับแล้วก็บอกว่าเอ่อฉันเนี่ยต้องการให้นายร่วมเดินทางไปด้วยในการออกเดินในการเดินทางครั้งแรกนะครับต้องการให้เราไปด้วยเออนายเป็นคนสำคัญ จะต้อง มีส่วนร่วมในการออกเดินทางครั้งแรกของเรือลำนี้ประมาณนั้นเอาวะเออตะกี้ก็พูดแล้ววะกูจะพูดอะไรต่อนะไม่เห็นจบ quest แล้วกดเร็วไปหน่อย โอเคครับ quest ก็เสร็จแล้วนะครับ ต้องรอ รอฮิกกินประกอบเฮ้ย จริงเหรอฮิกกินนายประกอบที่บ้านเนี่ยนะให้เราไปทำไหม เอาชิ้นส่วนมาเดี๋ยวประกอบเองเนี่ยบ้านเราใหญ่โตเลยเอาครับฮิกกินเป็นคนประกอบเรือนะครับเราหาวัตถุดิบไปให้เขา อาจจะมี cutscene ช่วยกัน สร้างหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกันครับรอดูแล้วกัน นอนก่อนยังนาน และยากลำบากสุดๆนะ อี พี นี้ก็เดี๋ยวขอจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหกดหาของทำ quest ครบ แล้วบอกเลยว่ายังเหนื่อยก็เดี๋ยวรอเขาส่งจดหมายมาแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเรือลำนี้จะเป็นยังไง นะครับแล้วก็ลูกผมด้วยนะครับจะคลอดวันไหน ยังไม่รู้เลยน่าจะเร็วๆนี้แหละนะ โอเคครับก็สำหรับ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ